เฮ้ยแก้ว มีสูตรปล้นโดยที่ไม่ใช้ผู้กล้า ไม่ใช้ฐานแคน ไม่ใช้เครื่องจักร มีเป้ามีเป้า โอเค จัดให้นะครับสำหรับผู้เล่นที่อยู่บ้าน 11 ถึงบ้าน 15 นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะ boost ก็อบลินลับลวงนะครับ ก็คือตัวนี้ boost ได้นะครับ โดยจะใช้น้ำดำในการ boost 25,000 หยดนะครับ แล้วก็เราจะได้เล่น 3 วันนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยให้เรานะครับโจมตีได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเล่นอย่างไรนั่นเอง ฐานที่ใช้นะครับ เราจะใช้เป็นก็อบลินลับลวงครับ เอาไปเต็มความจุเลยนะครับ 86 ตัว ซึ่งผู้ชมสามารถที่จะ boost อีกหนึ่งตัวได้นะครับ ถ้าผู้ชมสามารถที่จะ boost ไหวนะครับ ก็จะทำการ boost ทางฝั่งของ ซุปเปอร์เบิร์ดลงไปนะครับ ก็อาจจะ boost ลงไป แล้วก็ใช้ประมาณ 5-6 ตัวนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ แต่เวลาที่แก้วเล่นเนี่ย แก้วจะไม่ใช้ซุปเปอร์ระเบิดนะครับ มันเปลือง แล้ว boost เพียงแค่ก๊อปปี้ลับลวงครับ 86 ตัว แล้วก็น้ำยากระโดด 4 ขวด น้ำยาวิ่งไว 3 ขวดนะครับ ในส่วนของน้ำยาเนี่ย คุณผู้ชมสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ จะใช้กระโดดน้อยลง ใช้แช่เพิ่มเข้ามา ก็ได้เลยนะครับ แล้วแต่ว่าจะเล่นยังไง ส่วนตัวแก้วเล่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปโจมตีกัน ให้ดูฐานที่ใช้กันนะครับ วันนี้แก้วจะตีโดยที่ไม่ใช้ผู้กล้า ไม่ใช้ฐานแคน แล้วก็ไม่ใช้เครื่องจักรเลยนะครับหมดกันว่าเราจะปล้นได้หมดหรือไม่กับเจ้ากอบบินลับลวง เจอบ้านอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าจะปล้นบ้าน รวยแค่ไหนนะครับ จะเป็นบ้านที่มีทรัพยากร ถึงล้านก็ได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่ากดไวไหม โดยหลักเลยนะครับ เราจะดูนะครับว่าบ้านทรัพยากรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็อยู่ในที่ขุดเจาะนะครับ แล้วก็อยู่ในที่เก็บทรัพยากรนะครับ ฉะนั้นเราจะเข้าไปนะครับ ถ้าเป็นที่ขุดเจาะนะครับ เราจะปล่อยกอบบินลับลวงไปแค่1ตัวนะครับ มันก็สามารถที่จะโจมตีใส่แท่งขุดเจาะได้แล้วนั่นเอง แล้วก็ปล่อยลงไปเพิ่มนะครับด้านซ้าย แล้วก็ด้านบนครับ เราเอารอบนอกดอก่อนนะครับ ที่อยู่นอกกำแพงก่อนเลย แล้วก็ไปด้านขวานะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปได้ แก้วปล่อยลงไปนะครับ เพื่อที่จะเก็บให้หมดเลย โอเค และด้านซ้ายนะครับ เป็นที่ขุดเจาะทองคำจากนั้นครับ เราก็ได้มาส่วนหนึ่งแล้ว แต่เรายังได้ไม่หมดครับ ฉะนั้นเราจะเอาให้หมดเลย ก็มาด้านซ้ายนะครับ สามารถใช้กระโดดเข้าไปได้นะครับ อาจจะต้องดูด้วยนะครับว่าเราจะใช้กระโดดลงไปตรงไหนแล้วคุ้มบ้าง แก้วว่าด้านซ้ายนะครับ เราเก็บไว้ก่อน เราไปด้านขวานะครับ ตรงนี้จะมีที่เก็บน้ำม่วงกับที่เก็บทองคำนะครับ เราปล่อยก๊อปปี้ไป3ตัวนะครับ ที่เก็บน้ำม่วงด้านซ้าย และสักประมาณ5ตัวนะครับ ปล่อยลงไปด้านขวา อ้าวมันไปด้านบนนะครับผิดแผนเลย และแก้วปล่อยลงไปซะเยอะเลยนะครับโอเค1 2 3 4 5 ตัวนะครับลงไป ก็จะไปที่เก็บทองคำนั่นเอง แล้วก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับแก้วไม่แน่ใจว่าแก้วลืมปิดเขย่าหน้าจอหรือเปล่านะครับทำให้ หน้าจอมันสั่นนะครับฉะนั้นเราลงไปด้านล่างเพิ่มนะครับตรงนี้เลย แล้วก็ใช้ก๊อปปี้ลงไปนะครับ3ตัวก็กะเอานะครับว่ากี่ตัวจะพังลงไปลอง2ก่อนก็ได้นะครับถ้า2พอตาต่อไปเราก็จำไว้นะครับว่า2ตัวนะครับสามารถที่จะโจมตีได้นะครับเราลงไปด้านซ้าย3ตัวนั่นเอง โอเคเราจะเข้าไปนะครับแล้วก็ไปด้านขวาที่เก็บน้ำม่วงแก้วปล่อยลงไป4ตัวเลย ก็จะขึ้นไปนะครับแล้วก็จะโจมตีได้นั่นเอง โอเค เราสามารถที่จะเข้าไปเพิ่มอีก1ตัวได้เลยนะครับแล้วก็น้ำดำนะครับอยู่ด้านใน น้ำดำเราจะเข้าได้ไหมเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปนะครับฉะนั้นแก้วปล่อยกระโดดไปเพิ่มนะครับและแก้วปล่อย ก็บิลับลงไปนะครับตรงนี้แก้วปล่อยหลายตัวและปล่อยน้ำยาวิ่งไวลงไปนะครับเพื่อที่จะให้ก๊อปปี้ลับลวงครับมันเข้าไปที่น้ำดำได้นั่นเอง จากนั้นครับเราเหลือไม่เยอะมากครับเราเหลือด้านซ้ายเราจะต้องเข้าไปเอาที่บ้านและปราสาทแคนนะครับฉะนั้นเราใช้กระโดดเข้าไปนะครับแต่ว่า เราอาจจะ ไม่ได้ที่บ้านนั่นเองเพราะเราใช้น้ำยากระโดดลงไปแล้วนั่นเองครับเราใช้วิ่งไว ปล่อยก๊อปปี้ลับลงไปนะครับ 3-4 ตัวนะครับแล้วก็เข้าไป ซึ่งเวลานะครับก็จะไม่พอ เราจะปล่อยไปด้านบนเพิ่มนะครับประมาณตรงนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราปล่อยไปหมดเลย เรารอให้ในที่เก็บทองคำนะครับหมดก่อนนะครับแล้วไปด้านบน และแก้วมองว่าจังหวะนี้เนี่ยเราควรที่จะปล่อยลงไปหมดเลยนะครับแล้วก็ใช้ น้ำยาวิ่งไวนะครับลงไป แก้วว่าเราน่าจะไม่ทันเวลานั่นเองทำให้เรานะครับได้มาไม่หมดเลยนะครับมันเหลือน้ำดำ ทรัพยากรบางส่วนครับอยู่ในปราสาทแคนแล้วก็ที่บ้านนั่นเองเดี๋ยวตาต่อไปแก้วจะพยายามครับเอาให้ได้มากที่สุดเลยแล้วเราโจมตีนะครับง่ายๆนะครับไม่ใช้ ผู้กล้าไม่ใช้ฐานแคนไม่ใช้ขึ้นจากนะครับตาแรกเราได้มาถึง 540,000 เหรียญนะครับทองคำนะครับแล้วก็น้ำม่วงนะครับ 550,000 หยดนะครับรวมทั้งน้ำดำ 3,200 หยดนะครับเดี๋ยวเราไปชมตาที่2กันต่อเลย มาชมมาที่2กันต่อนะครับมันอดใจไม่ไหวที่จะโจมตีนะครับบ้านนี้เป็นบ้าน12เราเป็นบ้าน11นะครับเจอบ้านสูงกว่าแต่ทรัพยากรเยอะมากๆเลยนะครับเขามีทองคำ 1,400,000 เหรียญนะครับถือว่าบ้าคลั่งมากๆเลยนะครับฉะนั้นเราจะเข้าไปกันเราอาจจะไม่ได้บ้านนะครับฉะนั้นเราเอาแค่ด้านนอกก็พอนะครับก็ได้เลยนะครับทรัพยากรจะอยู่ในที่ขุดเจาะนะครับจะเห็นว่าที่ขุดเจาะน้ำม่วงครับมีสีชมพูเข้มๆในคลังครับทำให้เราสามารถที่จะปล้นมาได้เยอะเลย แล้วก็โจมตีด้านนอกกันเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ทันเวลานะครับแก้วจะรีบลงให้ไวขึ้น แล้วก็พูดน้อยลงนั่นเองโอเคเราไปด้านบนครับแล้วก็ไปด้านซ้าย ได้ไหมได้นะ โอเค เราก็โจมตีมาหมดแล้วนะครับได้มาบางส่วนจากนั้นครับเราจะเข้าไป แก้วจะใช้กระโดดลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำยาวิ่งไวลงไปนะครับแก้วปล่อยไป3ตัวด้านขวา แล้วก็จะปล่อยลงไป3ตัวด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่เก็บน้ำม่วงนั่นเองแล้วปล่อยไปด้านขวานะครับ 2-3 ตัวนะครับลงไป แล้วก็มาด้านขวานะครับเราใช้กระโดดลงไปนะครับแล้วก็ใช้ วิ่งไวนะครับปล่อยไป3ตัว เพื่อที่จะไปที่ขุดเจาะทองคำนั่นเอง แล้วก็ปล่อยลงไปเพิ่มนะครับเราจะไม่ปล่อยทีเดียวเยอะๆนะครับเพราะว่าบางทีนะครับเราอาจจะไปเปิดกับดักระเบิดยางครับและทำให้ก็บิลับลงของเรานะครับตายลงไปได้ ในภาษาแคนครับเราจะเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามีน้ำยากระโดดไม่พอนะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรที่จะบูสต์ซุปเปอร์ระเบิดมาด้วยนะครับเราจะใช้เปิดกำแพงด้านนอกครับและกำแพงด้านในเนี่ยเราใช้กระโดดเข้าไปช่วยนั่นเองท่านผู้ชมพอที่จะ boost ไหวนะครับก็สามารถที่จะ ใช้ ทรัพยากรครับในการ boost ซุปเปอร์ระเบิดได้เลยแต่ถามว่าจำเป็นต้อง boost ไหมก็ไม่จำเป็นครับใช้เพียงเท่านี้ก็พอที่จะโจมตีได้แล้ว แก้วปล่อยไปเพิ่มนะครับตรงนี้เลย แล้วก็จะเข้าไปด้านซ้ายนะครับดูเหมือนว่า เราจะไปด้านซ้ายนะครับที่เก็บทองคำนะครับ แล้วก็จะพังลงไป เรามาด้านซ้ายนะครับที่เก็บทองคำนะครับตรงนี้เลย เราใช้ก๊อปปี้รับลวงลงไปนะครับด้านขวา แล้วก็ใช้ก๊อปปี้รับลวงครับลงไปด้านซ้าย ตรงนี้เลยครับแก้วคิดว่าเราจะเหลือก๊อปปี้รับลวงครับไว้ใช้ในตาต่อไปเพื่อที่จะผลิตไวขึ้นนะครับเพราะเราไม่สามารถที่จะเก็บเพิ่มได้แล้วนะครับแต่เราไม่ได้ดาวนะครับการได้ดาวไม่ได้ดาวนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับเราได้ขึ้นเดี๋ยวมันก็จะเฉลี่ยอยู่ที่เดิมนั่นเอง แล้วก็เราเหลือก๊อปปี้รับลวงครับ28ตัวนะครับตอนนี้แก้วได้มาทั้งหมดทองคำนะครับ1,300,000 เหรียญครับน้ำม่วง1ล้านหยดครับแล้วก็น้ำดำ 8,100 หยดเยอะไหมนี่เราโจมตีบ้าน12ครับแล้วก็ ใช้ฐานไม่หมดด้วยนะครับไม่ใช้ฐานแคนไม่ใช้ผู้กล้าไม่ใช้เครื่องจักรครับเป็นอะไรที่สุดยอดเลย มาชมตาสุดท้ายกันดีกว่านะครับตานี้แก้วจะตีให้ได้ดาวนะครับเพื่อที่จะโจมตีบ้านให้ได้นะครับเราต้องวางแผนนะครับว่าเราจะใช้กระโดดลงไปตรงไหนบ้างซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับเราจะเข้าด้านซ้ายนะครับเราจะปล่อยกระโดดลงไปนะครับด้านซ้ายแต่ก่อนอื่นเลยเราปล่อยก็ปิลับลวนครับลงไปที่ขุดเจาะก่อนเลย ก็ลงไปด้านซ้ายด้านบนขวาด้านขวาด้านล่างครับแล้วก็ลงไปด้านซ้าย โอเคเราจะเข้าไปนะครับปล่อยสัก3ตัวสามารถที่จะโจมตีได้นะครับแล้วก็จะไปด้านบน แก้วใช้กระโดดลงไปนะครับ2ขวดเลยและใช้น้ำยาวิ่งไวลงไป2ขวดนะครับเพื่อที่จะไปที่บ้าน เราใช้น้ำยา เอาเราใช้ก็อบลินลับลวงครับเข้าไปเพื่อที่จะวิ่งไวเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีแต่แก้วอาจจะปล่อยแมววิ่งไวไวเกินไปนะครับเราควรโจมตีที่เก็บทรัพยากรก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ก็อบลินลับลวงครับมันวิ่งเข้าไปไวและสามารถโจมตีเข้าไปที่บ้านได้นะครับแต่เจอทอร์นาโดนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่เข้าไปทีเดียวหมดเลยนะครับมันอาจจะพลาดได้นั่นเอง โอเคก็ไปเริ่มลงเข้าไปนะครับและสามารถที่จะโจมตีบ้านได้ไหม ก็โจมตีบ้านเกือบได้นะครับเราต้องปล่อยลงไปเพิ่ม แก้วปล่อยลงไปหลายตัวเลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับสามารถที่จะโจมตีได้ บ้านพังลงไปนะครับเราไปด้านบน แล้วก็เราจะไปด้านล่างนะครับเพื่อที่จะไปที่ปราสาทแคน แก้วใช้น้ำยาวิ่งไวนะครับแก้วปล่อย ก็ไปเริ่มลงไปนะครับเพื่อที่จะโจมตีแก้วปล่อยอีกหนึ่งชุดลงไปนะครับเพื่อที่จะเข้าไปแต่อาจจะมีกับดักระเบิดยักษ์ตรงนี้นะครับอ๋อเป็นสปริงนะครับเราเข้าไปเพิ่ม แต่ก็วิ่งของเรานะครับอาจจะหมดแล้วนั่นเองเราปล่อยลงไปเพิ่มนะครับเพื่อที่จะเข้าไป มีระเบิดยักษ์ด้วยนะครับก็ไม่กลัว เราปล่อยลงไปนะครับชุดสุดท้ายนะครับลงไปหมดเลยเพื่อที่จะเข้าไปที่เก็บน้ำดำนั่นเอง แล้วก็จะโจมตีปราสาทแคนครับโจมตีที่เก็บน้ำดำแต่น่าเสียดายนะครับที่เราไม่ได้น้ำดำมาหมดนะครับทำให้เราจบไปที่1ดาว 30% ครับแล้วก็ตรงนี้มีที่ขุดเจาะน้ำม่วงครับแก้วมองไม่เห็น เนี่ยมันเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเราถึงต้องเอาซูเปอร์เบิร์ดมานะครับตอนนี้นะครับแก้วตีง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ใช้ผู้กล้าไม่ใช้ฐานแคนไม่ใช้เครื่องจักรครับเราได้มา 600,000 ทองคำนะครับแล้วก็น้ำม่วง 500,000 หยดครับรวมถึงน้ำดำ 2,185 หยดครับและนี่ก็เป็นสูตรที่แก้วนำมาฝากกันในวันนี้นะครับกับการใช้ ก๊อปปี้ลับลวงครับเป็นสูตรที่เล่นง่ายแล้วก็ปล้นได้ดีนะครับใช้เวลาฝึกไม่นานนะครับแต่ละตานะครับใช้เวลาฝึกประมาณ 33 นาทีนะครับและสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับยิ่งท่านผู้ชมพอมีผู้กล้าเหลืออยู่นะครับมี King Queen Warden ก็สามารถที่จะเล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะครับหรือสามารถที่จะขอฐานแคนไปด้วยก็สามารถที่จะขอฐานแคนนะครับเข้าไปโจมตีบ้านอย่างเช่นเรือเหาะรบก็ปิลับลวงเรือเหาะรบบอลลูนนะครับหรือว่าจะเป็นทางฝั่งของเครื่องยิงเรือล็อกเพื่อที่จะเปิดกำแพงก็ได้เลยนะครับเราสามารถที่จะเล่นได้หลากหลายหรือถ้าผู้ชมไม่อยากขอฐานแคนจากเพื่อนในแคนนะครับเป็นการรบกวนก็สามารถที่จะเล่นแบบแก้วก็ได้นะครับแก้วไม่ใช้ฐานแคนแก้วไม่ใช้ผู้กล้าและแก้วไม่ใช้เครื่องจักรนั่นเองหวังว่าชมจะเอาสูตรนี้นะครับไปปล้นรวยๆกันนะครับแล้วก็เป็นบ้านตันไวๆนะครับวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ